Welcome back to my YouTube Channel MOBILE ZONE วันนี้เราจะมาพูดถึงสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยจากค่ายในตำนาน นั่นก็คือ Nokia Dragon Pro ห้า จี สองพันยี่สิบหก สมาร์ทโฟนที่หลายคนบอกว่าเป็นการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของ Nokia ที่มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยดีไซน์สุดหรูและพลังประมวลผลที่เหนือระดับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Nokia Dragon Pro ห้า จี มาพร้อมตัวเครื่องที่ใช้วัสดุโลหะผสมกระจก Gorilla Glass Victus สาม ที่ให้ความแข็งแรงและความพรีเมียมสุดๆ ด้านหลังถูกออกแบบให้สะท้อนแสงเหมือนเกล็ดมังกรที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้ สีที่เปิดตัวมีทั้งหมด สี่ สีได้แก่ Dragon Black Ice Silver Aurora Blue และ Fire Red ซึ่งแต่ละสีก็สวยโดดเด่นไม่แพ้กัน หน้าจอของรุ่นนี้ใช้จอ AMOLED หกจุดเก้า นิ้วความละเอียด สอง เค บวกพร้อม Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ที่ลื่นไหลสุดยอดการแสดงผลสีคมชัดและสดใสมากเหมาะกับการดูหนังเล่นเกม หรือใช้งานทั่วไปได้อย่างเพลิดเพลิน ตัวขอบจอบางเฉียบแบบเกือบไร้ขอบทำให้ได้พื้นที่การแสดงผลที่เต็มตามากยิ่งขึ้น ในด้านของประสิทธิภาพ Nokia Dragon Pro ห้า จี มาพร้อมกับชิป Snapdragon แปด Gen สี่ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ทรงพลังระดับแฟลกชิป ทำงานร่วมกับแรม สิบหก กิกะไบต์ และรอมสูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ ทำให้การเล่นเกมกราฟิกหนักๆ การตัดต่อวิดีโอ หรือการเปิดหลายแอปพร้อมกันเป็นไปอย่างลื่นไหลไม่มีสะดุด ระบบปฏิบัติการเป็น Android สิบห้า รุ่นปรับแต่งพิเศษที่เน้นความเร็ว ความเสถียรและความปลอดภัย กล้องก็เป็นอีกจุดเด่นสำคัญของรุ่นนี้ เพราะมาพร้อมกล้องหลัง สองร้อย ล้านพิกเซลจากเลนส์ไซส์ที่ให้ความคมชัดระดับโปรพร้อมกล้อง ultra wide หกสิบสี่ เอ็ม พี และ telephoto สี่สิบแปด เอ็ม พี รองรับการซูมแบบ optical สิบ เอ็กซ์ ที่ชัดมาก แม้ในที่ไกลส่วนกล้องหน้าให้มา หกสิบสี่ เอ็ม พี สำหรับการเซลฟี่ที่คมชัดทุกแสงทุกมุม ภาพถ่ายกลางคืนดีขึ้นมากด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ Night Vision สามจุดศูนย์ ในด้านของแบตเตอรี่ Nokia Dragon Pro ห้า จี มาพร้อมความจุ เจ็ดพันสองร้อย มิลลิแอมแปร์ชั่วโมงรองรับชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ และชาร์จไร้สาย หกสิบ วัตต์ เรียกได้ว่าชาร์จเพียงไม่กี่นาทีก็สามารถใช้งานได้ทั้งวัน และยังมีระบบระบายความร้อนแบบ Vapor Chamber ที่ช่วยให้เครื่องไม่ร้อนเกินไป แม้จะใช้งานต่อเนื่องนานๆ การเชื่อมต่อแน่นอนว่ารองรับ ห้า จี เต็มรูปแบบ Wi-Fi เจ็ด Bluetooth ห้าจุดสี่ และ เอ็น เอฟ ซี ครบถ้วน ส่วนระบบเสียงมีลำโพงคู่สเตอริโอพร้อม Dolby Atmos ให้เสียงที่ดังคมชัดและมิติเสียงรอบทิศทางสุดยอด สำหรับฟีเจอร์พิเศษโนเกียยังเพิ่มระบบ เอ ไอ Smart Sense ที่สามารถปรับแต่งประสิทธิภาพของเครื่องให้เหมาะกับการใช้งานของผู้ใช้ เช่นถ้าเล่นเกมระบบจะปรับให้ชิปทำงานเต็มพลัง แต่ถ้าใช้งานทั่วไปก็จะปรับให้ประหยัดพลังงานขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ฉลาดและช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องได้ดีมาก โดยรวมแล้ว Nokia Dragon Pro ห้า จี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นสมาร์ทโฟนที่รวมความคลาสสิกของแบรนด์ในตำนานเข้ากับเทคโนโลยีล้ำยุคได้อย่างลงตัว ทั้งดีไซน์หรูกล้องสุดเทพประสิทธิภาพแรงทะลุขีดจำกัดและแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ยาวนาน เป็นการกลับมาที่น่าจับตามองที่สุดของโนเกียในรอบหลายปีเลยก็ว่าได้ ใครที่เป็นแฟนโนเกียหรือกำลังมองหามือถือ flagship ที่แตกต่างจากแบรนด์อื่น Nokia Dragon Pro ห้า จี สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาดแน่นอน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง MOBILE ZONE ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ